กำลังทำการซ่อมเครื่องเชื่อมเครื่องออก เครื่องเชื่อมเครื่องออกตัวนี้ไฟเข้านะครับ แต่ไม่มีไฟออกนะ ไม่มีไฟออกนะครับ หลอดโหลดติดด้วยนะครับ ถอดปลั๊กออกนะ ตั้งมิเตอร์คูณ1วัดตรงนี้จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ขึ้นข้างหนึ่งนะ สลับสายมิเตอร์นะครับ ขึ้นอีกข้าง แสดงว่าไดโอดช็อตนะครับ แบบนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนไดโอดนะครับ เปิดฝาออกมานะครับ เพื่อนๆมองดูไดโอด มองดูไดโอดแล้วมันเห็นอยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ อยู่เนี่ย มองไม่เห็นนะอยู่เนี่ย มันติดอยู่ซิงค์นี้ครับ ซิงค์นี้นะเนี่ย ซิงค์นี้เนี่ย ซิงค์นี้ ทีนี้ก็ตามไปนะครับ ไปเปลี่ยนไดโอดนะครับ มีอยู่4ตัวอยู่นั่นน่ะ จะเสียกี่ตัวครับ บางเครื่องก็เสียตัวหนึ่ง บางเครื่องก็เสีย2ตัว บางเครื่องก็เสียหมดทุกตัวเลยนะไอไดโอดเนี่ยนะครับ ต้องรื้อออกมานะ เฮ้ย ชีวิตนี่คือมาอยู่กับของห่างเถอะเนาะ เมียก็ได้เมียแม่ฮ้าง เทื่อป๋าแล้วก็เป็นพ่อฮ้าง บาดนี้ก็ยังมีผู้สาวแม่ฮ้างมาอีกอยู่เด้นี่พี่น้อง วนเวียนอยู่กับของฮ้าง ข้อยนี่ก็ได้